บนโซเชียลมีการแชร์เกี่ยวกับประโยชน์ของเกลือเอาไว้มากมาย ทั้งน้ำอัดลมใส่เกลือ ดื่มแล้วช่วยแก้อาการท้องเสีย และไม่ต้องกลัวเรื่องปลวกอีกต่อไป เพียงใช้สูตรเกลือผสมน้ำกำจัดปลวกได้ถาวร เรื่องไหนจริงเรื่องไหนเท็จ พบคำตอบในชัวร์ก่อนแชร์ checklist ร้อยเรียงเรื่องฮิตติดอันดับจากชัวร์ก่อนแชร์ อันดับที่ ห้า น้ำอัดลมใส่เกลือแก้ท้องเสียได้จริงหรือ
น้ำอัดลมใส่เกลือคงไม่สามารถจะไปแก้หรือรักษาโรคท้องเสียได้นะครับ เพียงแต่ว่ามันเป็นส่วนที่ช่วยบรรเทาภาวะการขาดน้ำในช่วงที่มีท้องเสียเท่านั้นเอง ซึ่งดีกว่าการดื่มน้ำเปล่า แต่ก็ไม่ดีสู้เท่ากับการดื่มผงเกลือแร่ที่ออกแบบมาสำหรับท้องเสียโดยเฉพาะครับ
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริง นอกจากจะดื่มน้ำชงผงเกลือแร่แล้ว การดื่มน้ำอัดลมใส่เกลือเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ช่วยบรรเทาการสูญเสียน้ำและเกลือแร่ขณะท้องเสียได้ แต่อย่างไรก็ตามไม่ได้ช่วยแก้อาการท้องเสียให้หายอย่างรวดเร็วอย่างที่แชร์กันนะครับ อันดับที่ สี่ เจ็ด เรื่องดีๆของการดื่มน้ำเกลือทุกเช้าจริงหรือ
คำกล่าวอ้างที่เขาพูดมาเนี่ยมันไม่เป็นความจริงเลยดื่มน้ำเปล่าเถอะครับให้มันเพียงพอต่อร่างกายวันละ หกถึงแปด แก้วอะไรเงี้ยไม่ต้องไปชงเกลือใส่อยากกินเกลือก็ใส่ในอาหารให้มันรสชาติดีดีกว่าไปพยายามจะฝืนดื่มน้ำเกลือครับ
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อครับ โดยปกติอาหารที่เรากินเข้าไปมักจะมีเกลือเป็นส่วนประกอบหรือเป็นแหล่งของโซเดียม การดื่มน้ำเกลือเข้าไปอาจจะไปยิ่งเพิ่มปริมาณโซเดียมที่ควรได้รับต่อวัน เสี่ยงที่จะทำให้เราได้รับโซเดียมเกิน ก็ไม่ควรทำตามนะครับ อันดับที่ สาม เกลือสีชมพูดีต่อสุขภาพป้องกันโรคไตโรคหัวใจได้จริงหรือ
อันนี้ไม่จริงนะไม่ควรแชร์นะครับการกินเกลือสีชมพูไม่ได้ป้องกันโรคไตโรคหัวใจนะครับแล้วก็ไม่ได้มีคุณค่าทางอาหารดีกว่าเกลือธรรมดามากนักนะครับมันก็ได้สารประกอบที่เป็นโซเดียมเป็นส่วนใหญ่ซึ่งก็ทำให้เกิดความดันโลหิตสูงแล้วก็นำไปสู่โรคไตโรคหัวใจอัมพาตได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่กินเกลือสีชมพูโดยเฉพาะกินปริมาณมากเนี่ยไม่ได้ป้องกันเลยอาจจะทำให้โรคหัวใจโรคไตกำเริบได้ด้วยซึ่งการกินอาหารครบห้าหมู่ทำให้สุขภาพแข็งแรงได้ดีกว่าการกินเกลือสีชมพูครับ
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อครับ เกลือสีชมพูนั้นแม้จะมีปริมาณโซเดียมน้อยกว่าเกลือธรรมดาเล็กน้อย แต่ในเรื่องคุณค่าทางอาหารก็ไม่ได้ต่างจากเกลือธรรมดามากนัก รวมถึงข้อความที่แชร์กันว่าช่วยป้องกันโรคไตหรือโรคหัวใจนั้นก็ไม่เป็นความจริงและคาดหวังการป้องกันโรคไม่ได้ครับ อันดับที่ สอง สูตรเกลือผสมน้ำไล่ปลวกได้ถาวรจริงหรือ
ความเค็มเนี่ยก็ทำให้สามารถฆ่าปลวกที่เห็นตัวที่อยู่บนดินเนี่ยได้ แต่ว่าในกรณีที่จะทำลายรังเนี่ยมันคงจะลำบาก เราคงไม่สามารถที่จะทำลายมันได้อย่างถาวร สามารถที่จะไล่มันหรือว่าทำให้มันตายเฉพาะที่ แล้วก็อาจจะต้องใช้บ่อยๆ
แต่การป้องกันไม่ให้เกิดปลวกจะดีกว่ามากำจัดภายหลัง
เราป้องกันดีกว่า แก้ไขในภายหลังเนี่ยมันก็ลำบาก เวลาฆ่าเนี่ยมันก็ต้องฆ่าถึงรัง ต้องกำจัดแมลงเม่า ถ้ามีอยู่ในบ้านนี่ไม่ได้เลย แม้กระทั่งตัวเดียว
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อครับ เพราะการใช้น้ำเกลือกำจัดปลวกจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อมีทางเดินปลวกหรือตัวปลวกปริมาณไม่มากนัก หากเราต้องการทำลายรังปลวกสูตรดังกล่าวอาจไม่ช่วย รวมถึงยังเสี่ยงทำให้ดินบริเวณที่โรยเกลือเค็มและเป็นอันตรายต่อระบบนิเวศอีกด้วยนะครับ ไม่ควรทำตามครับ และอันดับที่หนึ่ง เกลือรักษาฟันผุจริงหรือ
ไม่จริงครับ เกลืออาจจะแค่ช่วยบรรเทาทำให้คนที่ใช้เนี่ยรู้สึกสบายขึ้นดีขึ้น เพราะเกลือเนี่ยมีคุณสมบัติที่ทำหน้าที่ชะล้างสิ่งสกปรกออกไป เมื่อไหร่ที่อมก็อาจจะรู้สึกว่าชำระล้างแบคทีเรียเศษอาหารที่มันไปอุดตันทำให้เกิดอาการปวดออกไปได้ แต่น้ำเกลือไม่ได้ช่วยให้ฟันผุหายไป ต้องเข้าใจว่าขบวนการเกิดฟันผุเนี่ยมันเกิดจากมีแบคทีเรียมีกรดเข้าไปทำลายเนื้อฟันแล้วก็ตัวพวกนี้ก็ทำให้ฟันเราผุไปเรื่อยๆ ซึ่งไม่มีทางหรอกที่แค่น้ำเกลือชะล้างเราจะกำจัดฟันผุออกมาได้
เกลือรักษาฟันผุไม่ได้แล้วป้องกันฟันผุได้ไหมครับ
ไม่ได้ช่วยสิ่งที่ช่วยสำหรับน้ำเกลือคือบรรเทาอาการปวดแค่นั้นนะครับ
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อครับ น้ำเกลือมีคุณสมบัติทำหน้าที่ชะล้างสิ่งสกปรก เมื่ออมแล้วอาจจะช่วยบรรเทาอาการปวดฟันได้บ้าง แต่ไม่ได้ช่วยรักษาฟันผุ ควรจะปรึกษาทันตแพทย์เพื่อเข้ารับการรักษาที่ตรงจุดจะดีกว่านะครับ เกลืออีกหนึ่งเครื่องปรุงรสที่มีประโยชน์อย่างไรก็ตามสูตรที่แชร์กันว่าเกลือช่วยรักษาหลายโรคถูกยืนยันแล้วว่าเป็นเรื่องไม่จริง เราจึงไม่ควรทำตามเพราะอาจจะเสียโอกาสในการรักษาโรคให้หายขาดหากได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีนะครับคุณผู้ชมสามารถรับชมเนื้อหาโดยละเอียดของทั้ง ห้า เรื่องฮิตและคลิปตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกกว่า สองพัน เรื่องได้ที่ช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จเพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วค้นหา แอท Sure and Share
ชัวร์ก่อนแชร์ มีสติทุกครั้ง และวิเคราะห์ทุกครั้งในการแชร์
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม